ตำนานพระเกจิ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมหรือพระราชธรรมพร จันทสุวรรณโน ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ 16 กันยายน ปีพ.ศ. 2433 ตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 10 ปีขานในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านเป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนบุตรทั้งหมด 8 คนของนายพรหมนางกลองด้วงพลู ฐานะทางครอบครัวของท่านนั้นถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีอันจะกินครอบครัวหนึ่งในตำบลดอนยายหอมในขณะนั้น หลวงพ่อเงินได้เข้าอุปสมบทเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2453 โดยมีพระปลัดหน่วยเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมในสมัยนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับฉายาว่าจันทสุวรรณโน เมื่อหลวงพ่อเงินท่านได้เข้าสู่เพศบรรพชิตแล้วท่านก็ได้บอกกับโยมพ่อของท่านว่า อาตมาสละหมดทุกอย่างแล้วนะ โดยขอให้สัจจะปฏิญาณแก่พี่น้องชาวตำบลนี้ว่าอาตมาจะไม่ขอลาสิกขา อาตมาจะเป็นแสงสว่างส่องทางให้เพื่อนมนุษย์ ขอให้โยมพ่อร่วมอนุโมทนาด้วยความยินดีและมั่นใจ ตั้งแต่เริ่มอุปสมบทหลวงพ่อเงินท่านก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมาก มีขันติวิริยะ สามารถท่องปาฏิโมกข์จบและแสดงในเวลาทำสังฆกรรมได้ตั้งแต่ในพรรษาแรก หมั่นบำเพ็ญเพียรในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐานตามที่โยมพ่อท่านได้แนะนำเป็นเวลายาวนานถึง 4 ปีเต็ม ในช่วงปลายพรรษาที่ 5 หลวงพ่อเงินท่านพร้อมด้วยพระที่วัดอีก2รูปก็ได้ออกธุดงค์ไปตามถิ่นชนบท มุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือผ่านป่าสระบุรีลพบุรี เรื่อยขึ้นไปจนถึงนครสวรรค์ ค่ำที่ไหนก็ปักกลดพักแรมกันที่นั่น อาหารที่ฉันก็เพียงมื้อเดียว ในการเดินทางในสมัยนั้นก็จะเดินทางกันโดยเท้าเปล่า บ้านเรือนผู้คนก็ไม่ค่อยจะมี สภาพผืนป่าก็เป็นป่าดงดิบ ที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับพระภิกษุผู้ไม่มีอาวุธ หรือว่าเครื่องมือเพื่อป้องกันภัย ในการที่จะธุดงค์ได้ตลอดรอดฝั่งด้วยความสวัสดิภาพ เพราะเหตุที่ต้องประสบกับความยากลำบากในการออกธุดงค์ในครั้งนั้นจึงทำให้เกิดมีเรื่องเล่าขานกันมามากมาย ภายหลังจากที่หลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโนท่านได้กลับมาจากการออกธุดงค์ซึ่งก็กินเวลานานถึง 4 เดือนแล้ว ท่านก็ได้มาปักกลดอยู่ที่ข้างๆหมู่บ้านดอนยายหอม โดยที่ท่านนั้นก็มีผิวพรรณอันดำกร้านร่างกายกระซูบผอมราวกับคนแก่ ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาจึงจำท่านไม่ได้แม้แต่นายแจ้งผู้เป็นพี่ชายของท่านเองก็คิดไปว่าท่านนั้นเป็นพระธุดงค์มาจากที่อื่น แต่เมื่อพอเข้าไปดูใกล้ๆถึงกับตกตะลึงแทบจะร้องไห้โฮออกมาด้วยความสงสารพระน้องชาย แต่พอได้สติจึงรีบยกมือขึ้นไหว้แล้วถามท่านว่า นี่คุณเงินหรือนี่ ซึ่งหลวงพ่อเงินก็ตอบพร้อมกับหัวเราะว่า ใช่ฉันเองโยมพิทิศแจ้ง ฉันแปลกไปมากเชียวหรือจึงจำฉันไม่ได้ ฉันมาปักกรดอยู่ที่นี่นานแล้วเห็นพวกชาวบ้านเดินผ่านไปมาหลายคน แต่ไม่มีใครทักฉันเลย ทางฝ่ายของโยมพ่อพรหมเมื่อท่านได้ทราบข่าวว่าพระลูกชายนั้นได้กลับมาจากการธุดงค์ด้วยความปลอดภัยแล้ว ก็เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นยิ่งนัก หลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโนแห่งวัดดอนยายหอมท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม เมื่อปีพ.ศ. 2466 และท่านก็ได้ละสังขารไปด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 13 มกราคม ปีพ.ศ. 2520 ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวกับอิทธิบารมีอันเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจของท่านนั้นก็มีอยู่หลายเรื่อง ที่ได้มีการเล่าขานสืบกันมา ดังเช่นเรื่องราวของเสือจันทร์ เสือจันทร์หรือนายจันทร์อันนี้แอดขอสงวนนามสกุลของท่านไว้นะครับ ซึ่งเกิดมาเป็นคนบ้านดอนยาหอมจังหวัดนครปฐมผู้ตกอยู่ในสภาพครอบครัวที่พ่อตายและแม่ก็ยากจนข้นแค้น พอมีอายุได้ 12 ปีแม่ก็นำตัวไปฝากไว้กับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมให้ท่านช่วยอุปการะเลี้ยงดู และก็ได้ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของหลวงพ่อในเวลาต่อมา ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ได้เลี้ยงดูเด็กชายจันมาเป็นอย่างดีจนกระทั่งเติบใหญ่ หลังจากที่ผู้เป็นแม่นั้นได้เสียชีวิตตามผู้เป็นพ่อไปแล้วนั้น นายจันก็ได้กราบลาหลวงพ่อเพื่อกลับมาทำนาที่บ้าน แต่บังเอิญว่าควายที่ใช้ในการทำนานั้นน่ะ มันก็เกิดมาตายตามแม่ไปอีกตัว นายจันจึงจำเป็นต้องหาควายตัวใหม่เพื่อเอามาใช้งาน ซึ่งในขณะนั้นเงินทองก็ไม่ค่อยจะมี ไอ้ครั้นจะไปขอหยิบยืมจากหลวงพ่อเงินก็ไม่กล้า ก็พอดีกับที่เพื่อนรักในสมัยเป็นวัยรุ่นได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนที่บ้าน และเมื่อได้พูดคุยกันถึงเรื่องควายเพื่อนคนนั้นก็ว่า เออ ถ้าเองอยากได้ควายนะ เองก็ไปสุพรรณกับข้าสิ เดี๋ยวข้าจะหาให้ ซึ่งนายจันก็ได้ตอบตกลงไป ก่อนออกเดินทางตอนเช้ามืดของวันรุ่งขึ้น นายจันก็ได้นำพระเครื่องเนื้อดิน ปางสิบทัศของหลวงพ่อเงินกับปืนพกขนาด 11 มม.ของพ่อติดตัวไปด้วย พอไปถึงบ้านเพื่อนที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็ตั้งวงกินเหล้าคุยกันถึงเรื่องราวเก่าๆ เออ นี่เอ็งจำได้ไหม ตอนที่เราพากันไปจีบหญิงนะ โอ้ย เกือบโดนพ่อเขาตีกระบาลเอาเนาะ อันนี้แอดใส่เข้าไปเองนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก แต่ทว่าในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอย่างออกรสอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงตะโกนเรียกชื่อเพื่อนนายจันด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดดังขึ้นที่ใต้ถุนบ้าน เพื่อนของนายจันถึงกับสะดุ้งโหยงรีบชะโงกหน้ามองลงไปดู พอเห็นหน้าผู้มาเยือนก็รีบลนลานลงไปหาทันที และเมื่อเพื่อนของนายจันกลับขึ้นมาบนเรือนอีกครั้งก็มีชายฉกรรจ์ 3 คนเดินตามขึ้นมาด้วย โดยหนึ่งในนั้นก็เป็นชายวัยกลางคนผิวดำร่างกายกำยำสูงใหญ่ มีหนวดยาวเคราเฟิ้มแววตาดุดันเชียว คนคนนี้มีตบะมหาอำนาจจนรู้สึกได้โดยไม่ต้องบอกว่าเป็นคนระดับหัวหน้า ซึ่งต่อมาในภายหลังถึงได้ทราบว่า อีตานายหนวดคนนี้ก็คือลูกสมุนมือขวาของเสือฝ้ายหรือจอมพลฝ้ายผู้ยิ่งใหญ่ผู้โด่งดังแห่งเมืองสุพรรณนั่นเอง และพอเคราเฟิ้มคนนั้นเห็นนายจันเข้าแกก็ถามว่า นี่แกเป็นใครมาจากไหน นายจันก็ว่ามาจากบ้านดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมกำลังมาหาควายจะเอาไปไถนา แต่อีตาหน้าดุนั่นกลับตวาดสวนกลับมาเสียงดังลั่นว่า มึงน่ะเป็นคนแค่ธรรมดาแต่เสือกมาอยู่ในหมู่บ้านโจรปล้นควาย มึงจะพาพวกกูชิบหายกันหมด ในเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่าเพื่อนของนายจันจะพูดอธิบายอย่างไรอีตานั่นก็ไม่ยอมฟังเหตุผลท่าเดียวเลยครับแกยืนยันว่าจะฆ่านายจันให้ได้จนถึงขั้นที่ว่าเพื่อนของนายจันถึงกับเอาตัวเองเข้าเป็นหลักประกันว่านายจันนั้นเป็นคนที่ไว้วางใจได้อีตานั่นถึงได้โอนอ่อนผ่อนตามบ้างและก็ให้โอกาสโดยแกก็ว่านี่กูเห็นแก่มึงนะที่เคยทำดีมานานกูเนี่ยจะไม่ฆ่ามันก็ได้แต่เพื่อนมึงน่ะต้องมาดวลปืนกับกูถ้าหากมันรอดไปได้ก็ถือว่าเป็นพวกกันถ้ากูตายก็ปล่อยมันไปซะแต่ถ้ามันตายเรื่องทุกอย่างก็เป็นอันว่าจบนายจันพอได้ยินดังนั้นก็ถึงกับขนหัวลุกซู่เลยสิครับเนื้อตัวเนี้ยก็ร้อนเผาขึ้นมาเสียดื้อๆเลยงงงเหงื่อเหงื่อเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาอะไรกันนักกันหนาเต็มหน้าเลยแกคิดอยู่ในใจว่ายังไงยังไงเสียก็คงหนีไม่พ้นแน่งานนี้และถ้าหากจะไม่รับคำท้านั้นก็คงจะโดนฆ่าตายเสียเปล่าๆแน่จึงตอบตกลงที่จะดวลปืนกับพี่เคราหน้าดุแกเพราะอย่างน้อยๆก็ยังพอมีทางรอดบ้างถึงแม้ว่ามันจะดูเรียบหรี่ก็ตามทีเถอะทางด้านฝ่ายหัวหน้าโจรก็ว่าเฮ้ยยิงกันใกล้ๆนะมันไม่สะใจเว้ยมันต้องกอดคอเอาปืนจ่อหน้าอกแล้วนับ1 ถึง 3จากนั้นก็เหนี่ยวไกพร้อมๆกันมันถึงจะมันกว่า <laughs> ส่วนกติกาในการดวลปืนกันในครั้งนั้น ก็มีอยู่ว่าให้ใช้กระสุนเพียงคนละหนึ่งนัดเท่านั้น นายจันจึงขอตัวเข้าไปในห้องก่อนที่จะหยิบเอาพระปราง 10 ทัศของหลวงพ่อเงินออกมาอาราธนา แล้วบอกเล่า 90 กับหลวงพ่อผ่านพระองค์นี้ไปว่า หลวงพ่อครับ ยามนี้ลูกถึงคราวคับขันแล้วล่ะ จะโดนมันฆ่าเสียให้ตาย กลายเป็นผี ขอบารมีศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ ขอให้ลูกรอดตายจากคมกระสุนด้วยเถิด สาธุ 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 พอว่าเสร็จก็นำพระใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วก็หยิบเอา 11 มม. ของพ่อออกมาตรวจสอบก่อนขึ้นลำ เมื่อออกมาจากห้องก็ร้องบอกกับหัวหน้าโจรหนวดเฟิ้มหน้าดุว่า ตนพร้อมแล้ว ทั้งคู่จึงทำการกอดคอ เอาปืนจ่อหน้าอกของกันและกัน แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม ก่อนที่จะลั่นไกยิง ซึ่งผลก็ปรากฏว่า มีแต่เสียงเหล็กกระทบเหล็กดัง แชะ แชะ เกือบจะพร้อมๆ กัน ปืนทั้งสองกระบอกยิงไม่ออกทั้งคู่ ฝ่ายหัวหน้าโจรก็ร้องตะโกนออกมาเสียงดังว่า สะใจโว้ย เจอคนจริงจากดอนยายหอมเข้าแล้วกู มา มา พวกเรามากินเหล้าฉลองกันหน่อย เออเนาะ นักเลงสมัยเก่าเขาใจเด็ดกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ เป็นแอดนะ เยี่ยวแตกไปแล้วล่ะ <laughs> และแล้วเหตุการณ์มันก็ผ่านพ้นไปจนกระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่มาเยือน นายจันก็ได้ติดตามหัวหน้าโจรเคราเฟิ้มคนนั้นไปที่ชุมโจรเสือฝ้าย และเมื่อจอมพลฝ้ายได้เห็นหน่วยก้านของนายจันเข้าก็พออกพอใจถูกชะตาขึ้นมาทันที จึงได้ชักชวนให้นายจันนั้นเข้ามาเป็นลูกน้อง ตัวนายจันนั้นก็ไม่มีพันธะใดๆ ลูกเมียหรือก็ไม่มี ส่วนพ่อแม่นั้นก็ได้ตายไปหมดแล้ว สำหรับที่นาก็ไม่ใช่ของตัวเอง เป็นแค่ที่นาเช่าเขาทำ แกจึงยินยอมพร้อมใจเข้าพวกไปเป็นลูกน้องของเสือฝ้าย โดยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่คุมกองโจรหน่วยคอยระวังหลังให้ในตอนที่เสือฝ้ายและพรรคพวกน่ะเข้าปล้นและล่าถอย พร้อมกันนั้นเสือฝ้ายก็ยังได้แต่งตั้งนายจันให้เป็นเสือจัน มียศเป็นนายร้อย พร้อมด้วยติดดาวประดับบ่าให้อีกสามดวง เท่ไม่เบาเลยล่ะครับงานนี้ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องไปเชียงใหม่ เรื่องนี้กล่าวกันว่าเมื่อเดือนมีนาคมปี พ.ศ. 2502 หลวงพ่อเงินท่านได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่โดยรถยนต์กับพลตำรวจเอกสิริ แอดขอสงวนนามสกุลของท่านไว้นะครับ ซึ่งพลตำรวจเอกผู้นี้ก็เป็นอดีตผู้กำกับการตำรวจภูธร ลูกศิษย์ที่มีความเคารพนับถือเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อมาก เพราะไม่ว่าท่านจะย้ายไปรับราชการอยู่ ณ จังหวัดใดก็นิมนต์หลวงพ่อท่านให้ไปเที่ยวอยู่ทุกครั้งไป พลตำรวจเอกสิริท่านนี้และหลวงพ่อเงินได้เดินทางออกจากกรุงเทพ พอไปถึงบ้านตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้พบกับเหตุการณ์ร้ายที่ไม่คาดไม่ถึง เพราะว่าได้มีกลุ่มคนร้ายจำนวนประมาณ 10 คนกำลังทำการปล้นรถเมล์อยู่ข้างหน้า รถของพลตำรวจเอกสิริวิ่งไปด้วยความเร็วตามปกติ และก็ไม่ทราบด้วยว่าที่นั่นเขาทำอะไรกันอยู่ ครั้นเมื่อขับรถไปถึงที่เกิดเหตุ พวกคนร้ายหันมาเห็นเข้าพอดีก็เกิดเข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเข้ามาทำการจับกุม จึงได้ใช้อาวุธปืนทั้งสั้นและยาวระดมยิงเข้าสกัด ลูกปืนของคนร้ายเจาะเข้ากระจกหน้ารถและหม้อน้ำแตกกระจาย คนในรถต่างก็ตระหนกตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปตามๆกัน ต่างก็พากันก้มลงกราบหลวงพ่อเงินที่นั่งสงบนิ่ง ขอให้หลวงพ่อท่านช่วยเหลือ และก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น เมื่อปรากฏว่าเหล่ากระสุนจากปืนนับ10กระบอกที่คนร้ายใช้กราดยิงเข้าใส่นั้น ไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆจากคมกระสุนเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อยนิด และเรื่องต่อมาก็คือเรื่องถูกลอบยิง เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับคนกลุ่มเดิมคณะเดิมก็คือคณะของพลตำรวจเอกสิรินั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะเวรซ้ำกรรมซัดอะไรกันนักหนาถึงได้ เจอแต่เหตุร้ายๆทั้งขึ้นทั้งล่อง ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อเสร็จธุระแล้วในขณะที่พลตำรวจเอกสิริท่าน ได้ขับรถพาหลวงพ่อเงินกลับมาจากเชียงใหม่นั้น พอพ้นจากเขตอำเภอเถินอำเภอลี้กำลังจะเข้าเขตจังหวัดตากก็เกิดว่ามีการดักยิงกันขึ้นอีกครั้งครับ และเนื่องจากว่าบริเวณนั้นน่ะก็จะเป็นป่ารกทึบทั้งสองฟากถนนเลย นอกจากนั้นก็ยังจะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆวางเรียงรายอยู่ริมทาง เหมาะแก่การที่จะเป็นที่กำบังของคนร้ายอีกด้วย พอรถของพลตำรวจเอกสิริวิ่งมาถึงบริเวณนั้น หมู่ทรชนคนชั่วทั้งหลายก็กรูกันออกมาจากที่ซุ่มแล้วก็ร้องบอกว่า เอ้ย หยุดโว้ย หยุดรถเดี๋ยวนี้ ก็ใครมันจะบ้ากล้าหยุดละเนาะ กลางป่ากลางเขาซะด้วย รูปการก็ไม่น่าไว้ใจอีกต่างหากแบบนี้ ดังนั้นพลตำรวจเอกสิริก็ไม่ยอมหยุดรถสิครับ พวกโจรเห็นเข้าอย่างนั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรต่อแล้วครับ ก็สาดกระสุนเข้าใส่ แบบชนิดที่ว่าไม่ยั้งกันเลย กะเอาให้วอดวายกันทั้งคันรถนั่นแหละ ทีนี้พอถูกยิงรถของทางฝ่ายพลตำรวจเอกสิริก็ไปไม่รอดแล้วสิครับ ท่านพร้อมกับภรรยาของท่านก็กระโดดลงมาจากรถเลย แล้วก็ชักปืนออกมายิงตอบโต้กับพวกผู้ร้ายชนิดที่ว่าแลกกันไปเลย มีปืนอยู่ฝ่ายเดียวซะเมื่อไหร่ล่ะ ทีนี้คนอื่นๆ ที่มีปืนก็ช่วยกันยิง โป้งป้างโป้งป้างสู้กันอย่างกับในหนังเลยละครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปราว 10 นาทีเสียงปืนก็สงบลง และผลจากการดวลปืนกันในครั้งนั้น พวกคนร้ายน่ะจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ทราบได้ละครับ เพราะว่าพวกมันได้หายตัวเข้าป่าข้างทางไปเสียแล้ว แต่ทางด้านฝ่ายของพลตำรวจเอกสิรินั้นมีผู้บาดเจ็บอยู่คนหนึ่ง นั่นก็คือคุณนายอรุณ และอีกคนหนึ่งที่ถูกยิงก็คือสิบตำรวจตรีเสถียร แต่ทว่ากระสุนนั้นเจาะไม่เข้าครับ คุณนายอรุณนั้นนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเนื่องจากโดนยิงเข้าที่บริเวณใต้รักแร้ใกล้กับหัวใจ เมื่อพากันไปถึงโรงพยาบาลจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็รีบนำเปลมาหามคนเจ็บขึ้นนอนบนเตียง จากนั้นทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลต่างก็กุลีกุจอให้ความช่วยเหลือเป็นการด่วน โดยได้ส่งคนเจ็บเข้าห้องผ่าตัดทันที ฝ่ายคุณนายอรุณก็ขอนิมนต์ให้หลวงพ่อเงินท่านให้เข้าไปยืนที่ด้านเหนือศีรษะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจอยู่ด้วย แล้วหลังจากนั้นนางพยาบาลก็ช่วยกันยกแขนซ้ายที่คุณนายหนีบไว้แน่นนั้นออก เพื่อที่จะทำการผ่าตัดได้ง่ายขึ้น เท่านั้นเองแหละครับ ก็ปรากฏว่าลูกกระสุนปืนที่แนบติดอยู่กับเนื้อของคุณนายนั้น ก็หล่นตุบลงมาทำให้เห็นว่ามีรอยไหม้เกรียมตรงบริเวณซอกรักแร้อยู่หน่อยเดียวเอง นอกจากนั้นก็หาบาดแผลใดๆ ไม่พบเลย ทีนี้ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลต่างก็ก้มลงกราบหลวงพ่อเงินกันแทบจะพร้อมๆ กันเลยทีเดียวครับ และงานนี้หลวงพ่อท่านก็ต้องเสียพระเครื่องที่อยู่ในย่ามของท่านไปอีกหลายองค์เลยทีเดียว สำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ที่เป็นที่นิยมเสาะหามาสะสมบูชากัน ซึ่งก็มีค่านิยมอยู่ในหลักหมื่นปลายๆ ไปจนถึงหลักแสนต้นๆ นั้นก็มีอย่างเช่น 1 เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรก 2 เหรียญหลวงพ่อเงินปี 2506 เนื้อทองคำ 3 เหรียญหลวงพ่อเงินหันข้างปี 2513 เนื้อทองคำ และ 4 เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นโก๋ใหญ่ ส่วนรุ่นอื่นๆ นั้นก็มีค่าลดหลั่นกันไปครับ และนี่ก็คือเรื่องราวความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในอิทธิบารมีธรรมอันเกิดจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกรูปหนึ่งของจังหวัดนครปฐมและเมืองไทยของเรา ที่ก็นับว่าท่านนั้นเป็นปูชนียบุคคลที่ควรค่าแก่การกราบไหว้บูชาเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อเงินแห่งวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมนั่นเองครับผม และก็เป็นที่แน่นอนละครับว่ามาถึงตรงนี้แล้วแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ แล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะขอรับกระผม บายบาย